สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำรัสในวโรกาสเสด็จออกณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานให้คณะบุคคลต่างๆเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2554 ซึ่งทรงห่วงใยปัญหายาเสพติด โดยทรงมีพระราชดำรัสถึงปัญหายาเสพติดสรุปได้ว่า พระองค์ขอความร่วมมืออย่างจริงจังจากรัฐบาลและคนไทยทั้งชาติ ให้ช่วยกันแก้ปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาที่บ่อนทำลายสังคมไทย และทรงไม่สบายพระทัยที่มีข่าวว่า ยาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกรฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น และทรงปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทุกคน ร่วมมือกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยไม่ปล่อยให้รัฐบาลทำงานฝ่ายเดียว ทรงขอให้คนไทยทุกคนผนึกกำลัง โดยเริ่มจากคนในครอบครัวก่อน ต่อจากนั้นก็คือคนในสังคมทั้งหมด เป็นหูเป็นตาให้แก่กันและกัน ควรต่อต้านประณามผู้ผลิตและผู้ค้ายาเสพติด รวมทั้งแจ้งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ
เรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าอยากขอความร่วมมืออย่างจริงจังจากรัฐบาลและคนไทยทั้งชาติ นั่นคือการแก้ปัญหายาเสพติด ที่บ่อนทำลายสังคมไทยมาหลายสิบปีแล้ว และนับวันแต่จะรุนแรงขึ้น สมัยก่อน ชาวไทยภูเขาเคยปลูกฝิ่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุตส่าห์อาบเหงื่อต่างน้ำ ตั้งโครงการหลวงขึ้นมาแก้ไข ชวนชาวไทยภูเขาให้หันมาปลูกพืชเมืองหนาวแทน จนขณะนี้พวกเขาก็เลิกปลูกฝิ่นไปแล้ว พืชเมืองหนาวทำรายได้ดีกว่ามาก ข้าพเจ้าก็นึกว่าจะเบาใจเรื่องยาเสพติดไปได้ ที่ไหนได้กลับมีผู้ใช้ประเทศไทย เป็นทางผ่านของยาเสพติด และยังมีผู้ลักลอบผลิตอีกด้วย โดยเฉพาะชนิดที่แพร่ได้เร็วยิ่งกว่าเชื้อโรค คือยาบ้า เพราะสารตั้งต้นในการผลิตยาบ้านั้นหาได้ง่าย ผลก็คือ คนไทยตกเป็นทาสยาบ้าไปแล้วเป็นล้านล้านคน ทุกคนมีสุขภาพทรุดโทรมทั้งร่างกายจิตใจ สติปัญญาก็เสื่อมถอย ยาบ้าและยาเสพติดทั้งหลายกำลังทำลายสังคมไทยอย่างน่ากลัว ข้าพเจ้าไม่สบายใจเลย ที่มีข่าวว่ายาบ้ามีขายทุกตรอกซอกซอย แม้กระทั่งในโรงเรียนหรือในวัด ผู้ผลิตยาเสพติดและผู้ขายกำลังทำตนเป็นฆาตกร ฆ่าลูกหลานไทยอย่างเลือดเย็น น่าเป็นห่วงเหลือเกิน เมื่อพ.ศ. 2546 ข้าพเจ้าได้เคยมอบเงินจำนวนหนึ่งให้แก่สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เพื่อสนับสนุนการแก้ปัญหายาเสพติด ต่อมาสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้นำเงินนี้ไปสมทบกับงบประมาณของสำนักงาน จัดตั้งเป็นกองทุนต่อต้านยาเสพติดขึ้น โดยขอใช้ชื่อว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน มอบให้หมู่บ้านที่เข้าร่วมการแก้ปัญหายาเสพติดในปีพ.ศ. 2547 จำนวน 672 หมู่บ้าน จากนั้น รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลของ คุณอภิสิทธิ์ก็ได้นำไปขยายผลจัดตั้งหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินขึ้นทั่วประเทศ เวลานี้ก็มีหมู่บ้านต่างๆเข้าร่วมโครงการแล้วจำนวน 12,189 หมู่บ้าน และรัฐบาลนายกอภิสิทธิ์ได้จัดงานหาเงินสมทบทุนโครงการนี้ได้เป็นเงินประมาณ 300 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเร็วๆนี้ข้าพเจ้าได้มอบเงินดังกล่าวแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดสำหรับนำไปดำเนินการโครงการหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน ข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่ารัฐบาลต่อไปจะสานต่อโครงการนี้ อันหนึ่งถ้าสังคมไทยปล่อยให้รัฐบาลทำงานฝ่ายเดียวก็คงไม่สำเร็จ คนไทยทุกคนต้องผนึกกำลังมาช่วยกันโดยเริ่มจากคนในครอบครัวก่อน ต่อจากนั้นก็คือ คนในสังคมทั้งหมดต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตาให้แก่กันและกัน ควรต่อต้าน และประณามผู้ผลิตและผู้ค้ายาเสพติด รวมทั้งแจ้งให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการ ทำไมปล่อยให้ลูกหลานติดยา โดยไม่พาไปรักษา ท่านต้องให้เวลาและให้กำลังใจในการฟื้นฟูลูกหลานที่ติดยา เพื่อให้เขากลับคืนมาเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม และเป็นกำลังของครอบครัวต่อไป